จริงน่ารักจริง ต้องให้ ฉันที่ไม่ได้เป็นสายแฮร์รี่ก็คือแบบ
ตก
โดนตก เพราะว่าด้วยความที่เป็นตัวเองชอบนกแต่เลี้ยงนกไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ดวงไม่ถูกกับนกเลี้ยงนกก็นกตุยสงสารน้องอะ
อ๋อ
แต่ชอบมากยังมีความใฝ่ฝันว่าอยากเลี้ยงนกอยู่แต่ว่า สัตว์สายลับกำลังมาเออใช่
อะไรนะ
ตำนานผมสารสัตว์สายลับไงเออใช่
ตำนานผมซาลาเปาคืออะไรอ่ะ
แต่ก่อนชอบทำผมแบบบันๆป่ะ
จริงเหรอ
นกฮูกสายลับ จริงสัตว์สายลับตลกจริง นี่ก็ดูตลก คนก็สรรหาสวัสดีค่ะวันนี้เจอนะไม่จ้าจะเจอนะ หล่อนจะกลับยังชม ไอคิวรักมู่ไปแล้วชมทำไงดี ไอคิวรักมู่ไปแล้วชม
เลิฟไม่หยุด
ไอคิวรักเขาอยู่อย่างนั้นน่ะ เหนื่อยมาก ไปเกาหลีกัน คันเลย เดี๋ยวจะพูดก็พูดนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เรื่องของบูมอะ จีนคือ ล้มละลายได้เลยนะคะ ไปเมื่อไหร่อะ ไป โอ้โห หนูไป24 ถึง 5ไปก่อนเลย ไม่กะให้หาเงินเลย แต่ว่าขอบคุณนะคะที่ชวน อยากไปสุดๆเลย เธอ งานฉันยาวถึงต้นเดือนไปแล้วทำไงล่ะ ลูกค้าคะรบกวนขอยกเลิกงานก่อนนะคะทั้งหมดเลย จะไปเกาหลีค่ะ คนรอบข้างเริ่มจะไม่เข้าใจแล้วนะสรุป คือมันแอบมีใครอยู่ที่เกาหลีเหรอ อ๋อ ครับ ไปกับชมพู่จะช็อปสนั่น อันนั้นมันแบบ บ้านเกิด ตอนนี้เริ่มเป็นบ้านเกิดของจริงละ
ไหน ที่ไหน
เกาหลี มัน ไม่ต้องเปิดแมปก็ยังรู้ว่าต้องเดินไปทางไหน เราจะให้ใครห้าใครชมพู่เหมาเลยเร็วจริง เร็วเหมาเลยเหมาเหมา เอาดีๆเลิศเหมาเหมา
หนอเลย
เวลาซื้อของไงเหมาเถอะเหมา
อ๋อ
เอาหมดนั่นแหละถูกต้องแล้วเลิศนี่แหละ
อืม
เชื่อดิ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวส่งมาให้ดู
ชีเสิร์ฟ
พี่พีทอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำค่ะ เสิร์ฟเก่งเกิน จริงเที่ยวชิวคืออะไรวะงง เหนื่อยล้าอ่อนแรงมากทุกคนแบบ จีนต้องมาอีกอ่ะ คือจีนคือต้องมาอีกนะ ใหญ่อ่ะ เที่ยวไม่ครบอ่ะ เนาะตัว
โอ้
ใหญ่อ่ะตัวบอกผ่านก่อนนะแม่
เดี๋ยวนะแบบ
อะไรนะ
นะแบบ
แล้ว เนี่ยพูดก็พูดหนังหัวไหม
เดินจนหนังหัวไหม้มีอยู่จริง
เพราะใช่เพราะว่ามันจีนแผ่นดินใหญ่ไง หน้าหนาวสวยจริงคุณต้องมาหน้าหนาวปะ ร้อนก็เวลาร้อนก็ร้อนสะบัดเลยนะ
ร้อนจริงกลางวัน
ร้อนแบบอภินิหารนะกลางคืนก็ลม แต่คนไทยเยอะมากค่ะ
ย่านนี้
เจอเกลด้วยใช่นี่ไง ผู้สร้างตำนานนกฮูกเฟมัส
เยถาปณีหรอ
ใช่
โลดแต่คุณแม่
งงเลยเท่าไหร่กันวะ นกฮูกอะไรวะ ค่อนข้างที่จะเฟมัส นกฮูก งงเลยปะอยู่ดีคลิปก็ติด
อะไรอ่ะ
นกคนเป็นนกฮูกสายลับเป็นล้าน ใช่หรอ
คลิปนั้นน่ะเหรอ
อะไรจะเฟมัสงงอะจริง เฟมัสอะไรจะขนาดนั้นเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงนกฮูกสายลับปะ สัตว์สายลับ เออว่ะไม่น่ารีบพาน้องกลับเลย น้องเดินทางกลับไทยไปแล้วของหนู